นี่คือบนหลังคาเตาครับ ควันขึ้นมา ทีนี้อก็จะใช้สูตรเดิมตำราเดิมแล้วเพราะว่าเมื่อวานนี้หนึ่งวัน เมื่อหนึ่งวันเผาไปแล้วบ่มเตา หัวเตาพื้นเนี้ยร้อน ร้อนแต่ไม่ร้อนมากแล้วก็ แก๊สไม่คาย แก๊ส เหมือนจะคายหน่อยนึงแล้วก็ดับไปไม่ได้คาย ก็คือว่า ตำราเดิมต้องเป็นอย่างนี้ก็คือหย่อนฟืนตรงนี้เลยโดยตรง จบ นะครับ เนี่ย วันนี้ทดลองอีกแบบหนึ่งครับ เพราะว่าเอาฟืนใส่หน้าเตามาหนึ่งวันแล้ว ไม่ได้ผลมันก็สวนได้ขนาดทำยังไง คุมไว้ก็ยังไม่ดีมันมันไม่ใช่ครับ มันยังไม่ใช่ มันใช่เหมือนกันมันใช่น้อย <coughs> สูตรที่ทำ แบบที่เพื่อนแนะนำอะครับ แต่ยังทำได้ไม่เท่าที่เขาแนะนำไง มันจะต้องทำหน้าเตาให้ เรียกว่าไม่ให้มีมี ทางเข้าควันอะ ต้องยาวแล้วก็เป็นท่อไปเลยออว่านะ เป็นท่อไปเลยแล้วก็เป็นท่อเอียงสำหรับใส่ฟืนอีก อีกจุดหนึ่งด้วยหน้าเตาต้องทำ ที่แนะนำมาใช้หมดเลยครับ ก็ขอขอบคุณคุณเอสนะคุณเอส แล้วก็อีกหลายๆท่านเลย คุณทวี ก็แนะนำดีครับก็มีหลายๆท่านเนี่ยแนะนำมาเข้าเป้าหมดเลยครับ คือทำหน้าเตาให้ยื่นออกไปนิดนึงแต่เดี๋ยวจะทำแบบเฉียงครับเติมฟืนได้ด้วยแล้วก็ปิด สามารถปิดได้ด้วยส่วนอากาศที่จะเข้าหน้าเตา อากาศที่จะเข้าหน้าเตา อ๋อจะทำเป็นท่อยาวออกไปเลยแล้วก็เป็นพัดลม พัดลม แบบค่อยโค้ง ดูดดูดเข้ามาเลย โดยตรง ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องให้ ควันมันวิ่งสวนได้เลยเพราะว่า พัดลมอ่ะเราตั้งไว้เนี่ย พัดลมมันจะดูดควันจากเตานะ มันจะดูดย้อนกลับไปแล้วก็วิ่งกลับเข้ามาใหม่นั่นแหละ มันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา เอาอากาศภายนอกเตานะไม่ใช่เอาอากาศภายในเตาที่จะเข้าไปเติมพัดลมนี่มันคือการเติมอากาศใช่ไหมล่ะ เราก็จะต้องเอาอากาศภายนอก เข้าไปเติมในตัวพัดลมอ่ะ <coughs> เพื่อจะมุดเข้าเตาส่วนอากาศร้อนตรงเนี้ยเดี๋ยวก็ปิดเลยพอใส่ปุ๊บนี่ก็ปิดเลยไม่ต้องเปิดก็ได้ ควันก็จะไม่พ่นเลยเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ควันพ่นใช่ไหมล่ะ มันก็ไม่ใช่เตาแล้วไร้ควันอ่ะพ่นทีนี้ถ้ามันไม่ลุกอะนะ มันมีทางเดียวนั่นแหละถ้าเราใส่ตรงนี้แล้วปล่อยให้มันลุก แล้วมันเมื่อไหร่จะลุกล่ะ กว่าที่จะลุกเนี่ยควันมันขึ้นไงอ๋อไม่ชอบไม่ต้องการเตาเก่าก็แบบนี้แหละ ใส่ไปเลยกี่นาทีสามนาทีห้านาทีสิบนาที ใส่ไปสิบดุ้นสมมุติว่าใส่ไปสิบดุ้น วันนี้อาจจะใส่ประดิษฐ์ประดอยหน่อยคือใส่ดุ้นเล็กๆไม่ได้เอาไม้ไผ่ตัดไว้ ก็ใส่เป็นดุ้นเล็กๆจริงๆมันต้องไม้ไผ่ใส่เข้าไปเนี่ยแน่นอนเลย ใส่เข้าไปสัก ห้าดุ้นสิบดุ้นตึ๊บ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 นาทีเดียวเสร็จแล้วก็ปิดฝาเลยครอบฝาเลย ครับ นี่ก็ต้องทำอย่างเงี้ยมันช้าแต่มันดุ้นเล็กๆเดี๋ยวถ้ามันติดแล้วมันก็ติด ถ้ามันลุกแล้วเราจะเปิดถึงจะเปิด คือจุดประสงค์อันเนี้ย ไม่ได้มีเอาไว้พ่นควันเนี่ย จุดประสงค์อันเนี้ยเพราะฉะนั้นจะต้องค้นหาให้ได้ว่าเตา เตาใบเนี้ย ไม่ได้มีไอ้นี่ไว้สำหรับพ่นควันดูดควันออกเพราะว่าเตาทั่วไปเขาทำอย่างนี้แหละเขาดูดควันรอบเตาแล้วก็หัวเตาแต่ของซุปเปอร์ซันคือว่าใจกลางเตาอะ ท่อท่อใจกลางเตาเนี่ยมันจะพ่นไฟ มันมันไม่ใช่แบบนี้มันไม่พ่นไฟเราก็ต้องปิดไว้ก่อน ฟืนกองนี้ เนี่ยเดี๋ยวใส่หมดเลย ควันมันพ่นเนี่ยในกล้องคงจะมองเห็นเลยแหละถ้าควันขนาดเนี้ยเนี่ย ใส่ให้หมดเลยไม่ให้เหลือ ใส่นี่มันก็จะร่วงตุ๊บตุ๊บตุ๊บไปนี่ถังไอ้สองร้อยลิตรที่มันมันเป็นทางตั้งอะนะแต่ที่จุดหน้าเตาของอก็คือถังสองร้อยลิตรแนวนอน นะเราก็ไปก่อไฟตรงนั้น ทีนี้ถ้าเกิดระบบทั่วไปเขาไม่เกรงใจใครเนี่ยมันไม่ไม่เกี่ยวกับอก็คือว่าเปิดให้ให้ปล่องมันขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อให้สูงเลยสูงไปสามเมตรสิบเมตรยี่สิบเมตร มันก็จะดูดอากาศเขาว่าอย่างนั้นนะตำรา แต่สำหรับอไม่ใช่นะคนละตำรา ตำราแบบนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่เตาไร้ควันของอเพราะฉะนั้น เดี๋ยวมันเป็นลิขสิทธิ์ขึ้นมาก็คือว่าไม่ใช่ คนละแบบ คนละแบบ อไม่ได้เอา ไม่เจตนาที่จะเอาปล่องควันเพื่อมาดูดดูด ให้เตาติด ไม่ใช่เลยแต่การเติมอากาศเข้าอ่ะใช่ เพราะฉะนั้นวิธีการเติมอากาศเข้านี่แหละต้องเน้นตรงนี้ อก็จะต้องมีพัดลมที่คุณภาพดีแล้วก็มีท่อที่มีคุณภาพ อันนี้ปิดเลยนี่ อันนี้หกนิ้วอันนี้สี่นิ้วก็นี่ ปิดได้เลยครอบ บับ จบ จบครับ ไม่มีควันพ่นไม่ต้องพ่น ไม่ต้องพ่นไม่พ่นเพราะว่าไม่เอาควันทีนี้ควันมันจะสวนเนี่ยเรามาแก้ตรงนู้น แก้ตรงหัวเตา เมื่อเช้าลองเอาสังกะสีล้อมแต่ยังไม่ได้อุดรู เนี่ย อ๋อลองเอาสังกะสีล้อมหน่อยๆมันก็ลดได้บ้างแหละนะแต่ควันมันก็ออกรูนี่ไงเพราะว่าไม่ได้ปิด ครับ จะต้องปิดให้หมดแต่ไม่ทำแล้วล่ะเดี๋ยวจะได้ แก้ตรงนี้เลย แก้ตรงนี้ใหม่ ครับ เอาเอาฟืนนะใส่เฉียงเข้าไป ไม่ไม่มาใส่แนวนอนนะ คุณเอสก็บอกว่าไม่ให้ใส่แนวนอนก็คือเนี่ยอย่างใส่แนวนอนอย่างเงี้ยเนี่ยคือการใส่ฟืนแนวนอนเราไม่ใส่ไง เราจะใส่บนนี้เลย ใส่บนนี้เนี่ยตัดตรงนี้หน่อยแล้วก็เฉียงแนวนอนไปเลยเป็นท่อเป็นท่อสำหรับใส่ฟืนโดยตรงเลย แล้วก็ท่อกลมๆนะแล้วก็ สามารถปิดฝาได้เราไม่ปิดก็ได้ ฟืนก็ทำท่อนสั้นหน่อยใส่ใส่ใส่ตรงไปอัดลงไปให้ไปอยู่ตรงนู้นแล้วก็ปิดฝาตรงนี้ ควันมันจะวิ่งมาสวนก็อยู่แค่ในกระบอก ใช่ไหมส่วนไอ้ไอ้ช่องอากาศที่ควันมันสวนเนี่ยเราทำให้ยาวออกมา ติดกับพัดลม แล้วก็เป่าเข้าไปเลย ควันคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพ่นออกตรงนี้ เพราะว่าควันนะต้องการให้พ่นออกเหมือนกันแต่มันต้องเข้าท่อก่อนไง เข้าท่อแล้วคุณค่อยไปม้วนกลับเข้ามาที่ถังน้ำส้มควันไม้ แล้วก็มากันควบแน่นตรงนี้ควันจะลดถูกลดปริมาณแล้วถึงกลับเข้าเตานั่นแต่อย่างเงี้ย ในขณะที่ไฟลุก ไม่ลุกอ่ะยิ่งควันเยอะแต่ถ้าไฟลุกแล้วเห็นไหมตำแหน่งที่ไฟมันลุกอ่ะกับตำแหน่งที่ควันมันวิ่งอ่ะ นะพื้นที่ควันมันเยอะกว่าไง พอพื้นที่ควันเยอะกว่า ไฟมันจะไปเผาควันได้ยังไง นะมันมีแต่ความร้อนมันไม่มีความร้อนมันมันช่วย เผาควันไม่ได้ นะมันต้องตัวตัวไฟลุกนั่นเลยถึงจะเผาควันได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูด อากาศดูดดูดอากาศของอในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าอจะดูดขึ้นฟ้า อไม่ดูดขึ้นฟ้าไงอดูดขึ้นขึ้นมาห้องนี้ ห้องนี้คือห้องเก็บควัน ห้องเก็บควัน ห้องนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเก็บควัน ครับวันนี้ก็เลยทำใหม่ตั้งแต่ประมาณหกโมงครึ่งออกมาจุดไฟนะ หกโมงครึ่งตอนนี้แปดโมงจะครึ่งแล้ว ก็มา มาทำสังกะสีตรงนี้จุดไฟ ลุกบ้างไม่ลุกบ้างเพราะว่าเมื่อคืนทั้งคืนเนี่ย เมื่อคืนก็ประมาณแปดชั่วโมงเพราะไปประมาณสองทุ่มไฟยังลุกอยู่นะ สองทุ่มแต่ไอร้อนยังมีอยู่นะเพราะว่า ไอ้ถ่านไม้ที่ใส่เนี่ยมันก็ยังกุ่นเป็นเป็นไม้อยู่ในขี้เถ้าไงไอร้อนก็ร้อนอบเตาอยู่ตลอดเวลานี่อ่ะนี่คือว่าสิ่งที่อพูดนะครับที่จะอธิบายว่ากลางคืนทำไมไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องมานั่งเติมไฟก็ได้ก็ตรงนี้ไงคือว่าไม้เรากลายเป็นขี้เถ้าแล้วขี้เถ้ามันห่มขี้เถ้าเนี่ยมันห่มอ่าถ่านเราไว้ถ่านแดงๆไว้ถ่านแดงๆมันก็จะ ค่อยๆคลายความร้อนออกมาแล้วก็จะไปอบไปบ่มไม้ บ่มแล้วก็ไอน้ำไอน้ำจากไม้ก็จะเหยระเหยแล้วก็จะมาเข้านี้ตลอดเวลา น้ำส้มมันก็เกิดตลอดเวลาได้ ทั้งคืนน่ะ ถ้าเรามีเวลาขึ้นเราก็มาเติมให้ลุกเนี่ยแค่ดุนเดียวสองดุนอย่างเงี้ยอย่าใจร้อน เนี่ยตอนนี้ควันน้อยลงแล้วเพราะไฟลุกขึ้นมาก แต่ก็ยังยังสวนอยู่ดีแหละคือไม่ได้ระบบนี้ไม่ถูกไม่ถูกแน่นอนครับ ระบบดูดควันจะต้องยาวท่อยาวนะท่อยาวออกมาเยอะๆแต่เป็นท่อที่ว่า เฉพาะของพัดลม คือข้างๆท่อเนี่ย ไม่มี อากาศคืออากาศไกลๆในเตาเลยดูดเข้าไป นะแล้วไม่ถูกตีกลับ จะต้องไม่ถูกตีกลับเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก่อใหม่ โอเคไม่มีปัญหาไอ้ที่ก่อแล้วก็ใช้ได้แต่นี้เราก็ทำตรงหน้าเตา พอจะทำให้ เจาะรูให้มันเฉียง สี่สิบห้าองศาเนี่ยก็จะยอมตัดตรงนี้นิดนึงแล้วก็เฉียงไปสี่สิบห้าองศา นะเพื่อให้ฟืนลำเลียงเข้าไป ตรงนี้ก็ยึดยึดแล้วก็ทำให้แน่นหนาได้เลยตรงนี้ใช้ได้ไม่มีปัญหาตรงนี้ก็ก่อเพิ่ม ก่อเพิ่มแล้วก็ทำรูนี้เข้าไปแล้วก็มาก่อรูทำรูตรงนี้ สำหรับ ต่อท่อ แล้วต่อไปไม้ฟืนเราไม่ใส่ตรงไม่ใส่ตรงล่างแล้วเรามาใส่นี่แทนข้างล่างเราจะทำเป็น ช่องสำหรับไว้เขี่ยขี้เถ้าหนึ่งช่อง พอเขี่ยเสร็จแล้วก็ปิดเลย นะ บริเวณนี้ บริเวณนี้ก็จะมีช่องสำหรับเขี่ยขี้เถ้าทำเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ เอาจอบเข้าไปดึงขี้เถ้าออก ครับไว้เขี่ยขี้เถ้า แล้วก็ไม้ฟืนไม่ใส่อย่างนี้ละตัดให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ในท่อเอียง ครับ เนี่ย ทุกช้อยเลยเพื่อนที่บอกมาเนี่ย คนที่ยังไม่บอกเขาก็ความรู้ก็ ก็คงจะเหมือนเหมือนกันน่ะถ้าเขาจะบอกแต่เขาก็นั่งดูอยู่นะครับ บอกได้นะครับเพื่อนๆมีอะไรเอ่อถูกผิดเอ่อช่วยกันหน่อยให้กำลังใจกันแล้วก็ บอกมาเป็นคำตัวหนังสือเลยครับบอกมาเลย มันมันมันมีประโยชน์ครับถ้าเอกฉันท์เนี่ย อ๋อจะได้มั่นใจยิ่งขึ้น แต่ ในคอมเมนต์คอมเมนต์ทุกคำที่ให้มาเนี่ย จริงใจหมดเลย นะขอบคุณมากเลยนะครับที่ที่พูดมานะครับอันนี้มันเป็นการวิจัยด้วย เราวิจัยไม่ใช่วิจัยมาจากมหาวิทยาลัยนะมันวิจัยแบบระบบชาวบ้านไง ระบบชาวบ้าน ระบบปราชญ์ชาวบ้าน อ๋อก็เป็นอชาวบ้านนี่แหละอปราชญ์ชาวบ้านนี่แหละ มันไม่ใช่อมหาวิทยาลัยนะ ครับคือค้นคว้าทุกอย่างค้นคว้าทดลองด้วยตัวเอง นะครับ ใบปริญญาไม่ต้องมาให้ก็ได้ไม่เกี่ยว ไม่ได้สนใจแล้วครับเงินมีกินครับ ตรงนั้นมันไม่ใช่ สิ่งสำคัญที่อจะให้กับ สังคมกับประเทศชาติกับผืนแผ่นดินประเทศน่ะคือว่าความรู้ คือว่ากล้าทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำไง ถ้าทำตามคนอื่นทำตามกันไปเรื่อยๆแล้วก็สูตรเดิมๆมันก็เดิมๆใช่ไหม โลกเราเจริญก้าวหน้านะไฮเทคขึ้นทุกวันต่อไปมันก็ไฮเทคยิ่งกว่านี้อีกนะ ด้วย มือถือนี่แหละ ความรู้มันจะเข้าไปรวมกันรวมศูนย์แล้วก็มาวิจัยดินนี่แหละต้นไม้นี่แหละ ต้นไม้ต้นหญ้าต้นไม้ต้นหญ้าใบไม้ใบหญ้าต่อไปเอามาเผาถ่านได้หมดเลยนะอจะทำต่อไปครับ คนยังไม่เข้าใจนะ ยังคิดว่าเผาถ่านต้องเอาไม้เผาอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ใช่ ครับเดี๋ยวติดตามอต่อไปนะครับ ควันไม่มีเลยเห็นไหมข้างบนไม่มีหรอก แปดโมง เหลือนาทีครึ่งอ่ะแปดโมงยี่สิบ อ๋อยี่สิบแปดครับ แปดโมงยี่สิบแปดนาที ประตูก็ปกติครับ ปกติไม่มีควัน ตรงนี้ที่มันรั่วๆซึมๆเนี่ยตรงนี้ชื้นๆเนี่ยนี่คือ เป็นตามมด ตรงนี้ช่ำๆเนี่ย เดี๋ยวก็เราก็เทเทพื้นให้หมดเลย มึงอยากรั่วก็รั่วไปเราเทพื้นหมดแล้วก็จบ ก็ไม่มีน้ำออกมาแล้ว แล้วก็ ฉาบภายในเตาให้ดียิ่งขึ้น เอา สีสูตรพิเศษ ต่างๆทาภายในเตาด้วย ก็จะยิ่งดีเลย ทาเคลือบไปเลย ครับ ก็จะสามารถกันน้ำรั่วน้ำซึมได้ดีนะครับต่อไม้ ต่อด้ามแปรงทาเลยก็ได้ ครับเนี่ย ควันไม่มีเลยเนี่ยคือพิสูจน์แล้วไม่ต้องคือว่า ขณะที่เราเผาเนี่ย เรา ไม่ต้องการมีควันเนี่ย เพราะฉะนั้นมันจะยืดเวลาก็ช่างเขายืดเวลาในการเผาไหม้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำตามระบบเดิมๆเนี่ย นะเปิดปล่องและให้ให้ควันมันวิ่งพ่นขึ้นฟ้าเนี่ย เตามันสุกไวไง ใช่ไหม ในความคิด คนก็คงคิดกันแบบนี้ทั้งหมดแล้วนะ อ๋อคิดแบบนี้เหมือนกันนะ แต่แต่อ๋อไม่เชื่อไง พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ต้องเชื่อ นะ มันต้องทำต้องพิสูจน์ ไม่ใช่ว่าเชื่อ พอเขาบอกปุ๊บเชื่อปั๊บไม่ใช่ครับ นักวิทยาศาสตร์ ก็บอกว่าไม่ต้องเชื่อ เราจะต้องพิสูจน์ก่อน นะครับ ต้องพิสูจน์ก่อนครับเพราะฉะนั้นอก็ นักวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะเนี่ย ครับ ก็ต้องจดบันทึก บันทึกตอนนี้ก็บันทึกลงวิดีโอเลยไง บันทึก เราจะต้องบันทึกทุก ทุกสิ่งที่คิดค้นขึ้นมาเนี่ยบันทึกลงไปทุกช็อตเลย นะครับ เพื่อนๆอาจจะรำคาญบ้างก็ขอโทษนะครับคลิปเล็กคลิปน้อยไม่เห็นมีอะไรมีนะซ่อนอยู่ในทุกคลิปนั่นแหละ นะครับพอทดลองค้นคว้านะ อัลวาเอดิสันนะครับนักวิทยาศาสตร์จดทุกอย่างที่เขาประดิษฐ์ขึ้นแล้วที่เขาคิดประดิษฐ์หลอดไฟฟ้านะครับ โทรเลขเอ่ยหลอดไฟฟ้าเอ่ยภาพยนตร์นะครับ กล้องภาพยนตร์นะบันทึกเสียงเนี่ย เขาทำอีกต้องหลายอย่างนะโทรศัพท์เขาก็ทำได้นะ แล้วมันกี่ร้อยปีแล้วล่ะครับเขาคิดได้อะนะ สมัยก่อน ไอน์สไตน์ ครับ มันเยอะนะครับคนที่ประดิษฐ์คิดเพราะฉะนั้นตอนนี้ยิ่งวิวัฒนาการอย่างเงี้ยทุกคนเป็นนักวิทยาศาสตร์หมดได้หมดเลยครับ ครับถ้าเราไม่ใจร้อนเกินไปนะครับเนี่ยแค่นี้ควันมันก็จะออกนิดหน่อยอย่างที่พูดคลิปเมื่อวาน ครับ ถ้าก่อให้น้อยๆอย่าไปโอ้เอา เพราะว่าผู้ช่วยเราใจร้อนไงพอเผลอปุ๊บอ๋อเผลอปุ๊บเขาก็ใส่ใหญ่เลย ห้าดุ้นสิบดุ้นอ๋อบอกแล้วว่าสามดุ้นนี่ดุ้นเดียวนะเนี่ยดุ้นเดียวแล้วก็มีเศษเล็กๆโยนไปก็คือให้มันร้อนอบข้างในหมุนแล้วก็ที่ทิ้งมาจาก หัวเตาอ่ะมันยังไม่เป็นถ่านเนี่ยพวกนั้นเดี๋ยวเราเติมลงไปเรื่อยๆแล้วก็ก่อตรงนี้ไปเพราะฉะนั้นชุดชุดการจุดติดไฟเนี่ยเราจะต้องทำสองชุด คือชุดหนึ่งเนี่ยเราจะต้องก่อตรงบริเวณนี้ข้างหน้านี่ นะครับให้มันลุกเป็นไฟ แล้วก็ไม้อีกชุดหนึ่งต้องหย่อนลงจากด้านบนเพราะว่าเราไม่สามารถจะไปกองไม้ ในถังด้านในได้ อ่าไม้ที่จะเป็นถ่านนะครับเป็นถ่านแล้วก็เป็นเชื้อเพลิงเป็นไฟในอันดับต่อไปมันไม่ใช่ไม้ที่เราต้องการเผาถ่านนะ มันต้องเป็นไม้ในใจกลาง ใจกลางถังสองร้อยลิตรของเราเราก็ใส่ไปเรื่อยใส่ไปเรื่อยไม้นั้นก็จะถูกอบ อบ ความร้อนเนี้ยก่อนที่จะ ไปอบไม้ที่เราต้องการให้เป็นถ่าน นะไม้ใจกลางนี่เป็นถ่านพอเป็นถ่านปุ๊บมันจะลุกติดไฟเป็นไฟแดงๆก็คือ ห้องถ่านห้องเผาถ่านน่ะเราจะมีสองห้องไงห้องเผาถ่านเราจะมีในถังสองร้อยลิตรหนึ่งห้องแล้วก็จะมี อ่า ห้องที่อบไม้ให้เป็นถ่านอีกห้องหนึ่งล้อมรอบอันนั้นอยู่นอกถัง ครับ เดี๋ยวอจะอธิบายในรูปแบบในพิมพ์เขียวอีกทีนะจะได้เข้าใจนะครับพูดอย่างนี้ ฟังอาจจะไม่เข้าใจเข้าใจยากเหมือนกันนะอ๋อก็พยายามอยู่ครับพยายาม จะ สื่อให้เข้าใจกัน ตอนนี้สองโมงสามสิบห้านาที สองโมงสามสิบห้านาที ก็ก่อไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยวันนี้ก่อทั้งวันแต่วันนี้ไม่เร่งแล้ว เมื่อวานเขาเร่งแล้วเปลืองไม้ อย่างเงี้ยไม้ท่อนเนี้ย เห็นยาวไหมเนี่ยไม้ท่อนเนี้ย เออ มันจะใช้เวลา ประมาณสามชั่วโมงเลยนะ ใช่ไหม เราเอาสักสองท่อนสองท่อนเราเผาเตาได้สามชั่วโมง ห้าท่อนหกท่อนแล้วก็เผาได้ทั้งวันแล้วไง เห็นไหม คิดถ้าคิดให้ถูกนะคิดให้ดีแล้วมันไม่ไม่เปลืองไม่เปลืองไม้หน้าเตา เออแต่ถ้าเราคิดว่าโหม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  มันเปลืองแน่นะต้องค่อยๆบ่มอบให้ค่อยๆคลายตัวคลายตัว แล้วก็ทำภายในให้เป็นแบบที่อพูดนะนะ นะไปดูทบทวนได้เลยนะคำพูด มันจะไม้มันจะคลายเป็นถ่านเป็นถ่านในช่องเผาไหม้ก่อน แล้วมันก็จะกลายเป็นความร้อนแผ่แผ่ออกไปรัศมีแผ่ออกไปยังไม้ของเรา ไม้เราก็จะกลายเป็นถ่านในที่สุด เพราะว่าเราไม่ได้เผา วันเดียวไงเตาแบบนี้ นะ มันไม่ใช่ซุปเปอร์ซันถังสองร้อยลิตรนะ นี่มันซุปเปอร์ซัน ถัง หนึ่งพัน ลิตร เตานี้มันไม่ใช่ หนึ่งพัน นะเนี่ย มันมากกว่า หนึ่งพัน ลิตรไง เตานี้ยังไงมันก็มากกว่า หนึ่งพัน ลิตร ครับ สองร้อย ลิตร ไอ้นี่มันถ้าบอกว่า สองพัน ลิตรมันก็ขึ้นมาสิบเท่าใช่ไหม เตาเนี้ย สองพัน ลิตรอย่างเงี้ย อ๋อไม่สามารถจะ บอกแน่นอนได้หรอกแต่ถ้าเกิดว่า มีคนมาคำนวณปริมาตรภายในแล้ว เขาก็จะตอบได้เลยว่ามันกี่ลิตรน้ำหนักกี่ตันนะครับเอาไม้เข้ากี่ตัน เราสรุปอีตอน เอาไม้เข้าเตาก็ได้ชั่งกิโลนะครับพิสูจน์ก็ได้ ว่ามันกี่ตันกี่ลิตรเตาขนาดใหญ่ขนาดไหนแต่อก็บอกแล้วนะมันกว้าง กว้างสองเมตรครึ่งนะครับสูงสองเมตรสามสิบนะเตาภายใน ภายในมันถูก ก่อมาข้างละประมาณ เกือบศอกนะคืบกว่าก็หนึ่งฟุตอะนะหนึ่งฟุตล้อมรอบก็เราก็หักไปดิ นะ ก็เป็นสองเมตรก็เหลือ สองเมตรครึ่งก็เหลือแค่สองเมตรก็ ก็ยังกว้างอยู่นะ เพราะมันเป็นเตาทางตั้งไงมันไม่ต้องโค้งเตาเก่าอเนี่ยมันโค้งไงความร้อนมันจะสูงกว่าเตานี้เพราะมันโค้งโค้งเข้าหา เข้าหาใจกลางหัวเตา ครับ คลิปนี้ยาวแล้วเดี๋ยวไฟจะกระดับแล้วเดี๋ยวอ๋อดันเข้าหน่อยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวดันฟืนเข้าก่อน อย่าลืมให้กำลังใจออนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจนะครับแล้วก็บอกต่อๆกันไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ